นายพิบูลย์ชัย ชวนชื่น จังหวัดสมุทรสาคร ผู้เข้ารับการสรรหาปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาปราชญ์เกษตรดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายพิบูลย์ชัย ชวนชื่น เกษตรกรวัย สี่สิบแปด ปี มีประสบการณ์ในการทำงานภาคเกษตร เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี ดำเนินกิจกรรมทางการเกษตร ด้านการเพาะพันธุ์ปลากัด และรวบรวมปลากัด จากสมาชิกกลุ่มภายใต้ชื่อ เบต้าสาคร อีกทั้งยังดำเนินกิจการภายใต้ชื่อ เยาวลักษณ์ฟาร์ม นายพิบูลย์ชัยได้พัฒนาสายพันธุ์ปลากัด และพัฒนาอาชีพเพาะเลี้ยงปลากัดให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ด้วยการลดต้นทุนการผลิต มีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และพัฒนาปลากัดสวยงาม ที่มีชื่อทางการค้าว่า Red Dragon โดยการนำปลากัดป่ามหาชัย ที่มีในท้องถิ่นมาเป็นต้นแบบ ซึ่งต่อมา Red Dragon ได้ถูกนำมาเป็นต้นแบบของปลากัด ที่มีลักษณะเกล็ดเคลือบเงา และถูกนำไปพัฒนาให้เกิดปลากัดหลากหลายสายพันธุ์ โดยเยาวลักษณ์ฟาร์มยังได้รับการรับรองมาตรฐานเป็นฟาร์มปลอดเชื้อ Megalocytivirus และมาตรฐานฟาร์มปลาสวยงามเพื่อการส่งออก ทำให้สามารถส่งปลากัดไปยังประเทศออสเตรเลียและจีน นอกจากนี้ยังได้คิดค้นการบรรจุปลากัดในถุงพลาสติก โดยการผสมยาสลบและยาเหลือง อัดก๊าซออกซิเจน และปิดปากถุงด้วยความร้อน ทำให้ลดอัตราการตายของปลากัด และสามารถบรรจุปลากัดส่งออกได้ถึง สามร้อย ตัวต่อกล่อง อีกทั้งยังเปิดฟาร์มเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเพาะเลี้ยงปลากัด และเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ในการเพาะพันธุ์ปลากัดให้แก่เกษตรกร ตลอดจนเชื่อมโยงเครือข่ายเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลากัดในประเทศ นายพิบูลย์ชัยยังเป็นผู้เขียนบทความเรื่องปลากัดภาคภาษาอังกฤษ โดยตีพิมพ์ในหนังสือมาตรฐานปลากัดสวยงามในประเทศไทย นอกจากนี้นายพิบูลย์ชัยยังได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานการประกวดปลาสวยงามและรางวัลอื่นๆ อีก ยี่สิบสอง ถ้วยพระราชทาน
สิ่งที่เราภาคภูมิใจคือเราเป็นฟาร์มปลากัดสวยงามฟาร์มเดียวในประเทศไทยที่ปลอดจากเชื้อ Megalocytivirus สามารถส่งปลาเข้าไปยังประเทศออสเตรเลียได้ ผมเป็นปราชญ์เกษตรที่รู้ลึกในเรื่องในสิ่งที่ผมทำ และผมเอาความรู้นั้นมาผสมกับเทคโนโลยี ผมสร้างแบรนด์สินค้าเกษตร ผมพัฒนาระบบโลจิสติกส์ผสานกับการพัฒนาผลผลิตทำให้ฟาร์มผมประสบความสำเร็จ ทักษะและความรู้ของผมจะไม่เป็นเพียงแค่ต้นแบบให้พี่น้องเกษตรกรมาเดินตาม แต่จะเป็นต้นตอให้พี่น้องเกษตรกรนั้น มาต่อยอดติดตา เติบโตเป็นตัวตนของพี่น้องเกษตรกรนั้นๆเองครับ